วิดีทัศน์ชุดคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการสอนวิชาคณิตศาสตร์แก่คุณครูและผู้ปกครอง ด้วยความเชื่อมั่นว่า หากใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสม เด็กทุกคนก็สามารถเรียนและเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ได้ไม่ยาก วิดีทัศน์ชุดนี้ใช้แนวทางตามกระบวนการสอนแบบวันนี โดยรองศาสตราจารย์วันนีโสมประยูรซึ่งได้รับการยอมรับว่า เป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กเข้าใจได้ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ถึงแม้วิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นการจำลองการสอนในห้องเรียน แต่เพื่อให้เกิดความกระชับน่าติดตาม จึงไม่ได้สาธิตการสอนเต็มคาบเวลา แต่จะเน้นอย่างละเอียดเฉพาะวิธีการในขั้นตอนที่สำคัญซึ่งจะช่วยคุณครูและผู้ปกครอง สามารถอธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจง่าย อันหนึ่ง เทคนิคการสอนในวิดีทัศน์นี้ เหมาะกับเด็กที่ไม่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นในการสอนเด็กกลุ่มอื่น ๆ คุณครูและผู้ปกครองสามารถนำวิธีการสอนไปปรับใช้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ คู่มือการสอนที่แนบมา จะช่วยอธิบายรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนของกระบวนการสอน รวมทั้งแนะนำเทคนิคการสอนอื่น ๆ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในวิดีทัศน์นี้ ดังนั้นควรอ่านคู่มือก่อนชม เพื่อให้เข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากวิดีทัศน์นี้ได้ดียิ่งขึ้น คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีทัศน์ชุดนี้ นอกจากจะช่วยให้คุณครูและผู้ปกครอง สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายแล้ว ยังอาจจะจุดประกายให้มีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ๆ ทั้งของวิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้เป็นเรื่องของหลักเลขค่าประจำหลักและการเรียงลำดับจำนวน หลักเลขค่าประจำหลักและการเรียงลำดับจำนวนเป็นบทเรียนสำคัญที่ถูกมองข้าม เพราะเรามักคิดกันว่าเป็นเรื่องง่าย ซึ่งนักเรียนก็สามารถนับจำนวนได้อยู่แล้ว แต่ปัญหาความไม่เข้าใจนี้จะส่งผลทำให้นักเรียนคำนวณเลขตั้งแต่2หลักขึ้นไปไม่ได้ เพราะนักเรียนจะเริ่มคำนวณโดยตั้งหลักเลขไม่ตรงกันค่ะ เรามาเข้าสู่กระบวนการสอนเรื่องหลักเลขและค่าประจำหลักกันก่อนนะคะ ตัวอย่างการสอนนี้จะแสดงเฉพาะขั้นที่สำคัญเท่านั้นนะคะ ซึ่งคุณครูสามารถศึกษาและออกแบบการสอนให้ครบทุกขั้นตอนจากตัวอย่างการสอนเรื่องอื่น เช่นความหมายการคูณค่ะ ก่อนเริ่มต้นสอนจำนวนในหลักถัดไป ให้คุณครูทบทวนจำนวนหลักน้อยกว่าที่นักเรียนเพิ่งเรียนมา เช่น เมื่อจะสอนหลักพันก็ให้ทบทวนจำนวนหลักร้อย ดังเช่นตัวอย่างการสอนนี้ค่ะ
นักเรียนคะ ตอนนี้คุณครูมีบัตรเลขอยู่บนกระเป๋าผนังนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านและอธิบายจำนวนเลขตามบัตรนี้ค่ะ ข้อแรกใครจะช่วยคุณครูอ่านคะ น้องมีนค่ะ ดีมากค่ะ ต่อไปเราจะลองมาดูกันในแต่ละหลักนะคะ เลขตัวนี้อยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าไหร่ ใครจะช่วยครูตอบคะ
6อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ6ค่ะ
เท่ากับ 6 เก่งมากค่ะ จำนวนถัดไปใครจะช่วยครูคะ
3อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ30ค่ะ
ดีมากค่ะ ต่อไปค่ะ ใครเอ่ยน้องซี
5อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ500ค่ะ
ดีมากค่ะ
เราจะใช้แท่นหลักเลขสอนนักเรียน ซึ่งจะทำให้นักเรียนเรียนรู้และเห็นจำนวนอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีวิธีการสอนดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะ ตอนนี้คุณครูมีแท่นหลักเลขลูกคิดอยู่นะคะ วันนี้เราจะเรียนหลักพันและหลักหมื่นกันค่ะ เมื่อสักครู่เราช่วยกันอ่านจำนวน 536 นะคะ ครูจะให้น้องปัดออกมาช่วยคุณครูนำลูกคิดใส่ในแท่นหลักเลขตามจำนวนค่ะ ออกมาเลยค่ะ ดีมากค่ะ ทีนี้ถ้าคุณครูต้องการบวกจำนวนเพิ่มเข้าไปอีก 600 นะคะ เดี๋ยวน้องปัดนะคะ ช่วยคุณครูเติมลูกคิดเข้าไปในแท่นหลักเลขทีค่ะ เติมได้ครบไหมคะ ถ้าไม่ได้ต้องทำแบบนี้ค่ะ ในแท่นหลักร้อยนี้นะคะ ลูกคิดมีจำนวนทั้งหมด 10 ลูก ซึ่งลูกคิด 10 ลูกในหลักร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 นะคะ หรือ 10 ร้อยมีค่าเท่ากับ 1,000 นั่นเอง ซึ่ง 1,000 ก็คือลูกคิด 1 ลูกในหลักพันแบบนี้นะคะ และตอนนี้เราก็จะสามารถเติม 100 ในมือลงไปในหลักร้อยได้เรียบร้อยเลยนะคะนั่งที่ได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้จำนวนดังนี้นะคะ 1,136 ซึ่งเขียนเป็นตัวเลขได้แบบนี้ค่ะ
คุณครูควรยกตัวอย่างให้ได้อย่างน้อยอีกสัก 4 ตัวอย่างนะคะ และเมื่อเข้าใจแล้วจึงให้นักเรียนออกมาสร้างจำนวนในแท่นหลักเลข พร้อมทั้งอ่านและเขียนตัวเลขของจำนวนที่สร้างขึ้นค่ะ
ตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนออกมาสร้างจำนวนหลักพันในแท่นหลักเลขนี้นะคะ แล้วคุณครูก็จะให้นักเรียนอ่านแล้วก็เขียนจำนวนที่นักเรียนสร้างด้วย น้องบาสออกมาเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้นักเรียนช่วยกันบอกครูสิคะว่าเราได้จำนวนทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่
182
ดีมากค่ะ แล้วเราเขียนเป็นตัวเลขได้ยังไงคะ น้องบาสเขียนเลยค่ะ ดีมากค่ะ
การให้นักเรียนเป็นผู้ใส่ลูกคิดสร้างจำนวนเอง จะทำให้นักเรียนเข้าใจและจดจำหลักเลขได้ดี เมื่อนักเรียนเข้าใจดีแล้วจึงสอนหลักหมื่น สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นก็คือลูกคิด 10 ลูกในหลักพัน มีค่าเท่ากับลูกคิด 1 ลูกในหลักหมื่น หรือ 10 พันมีค่าเท่ากับ 10,000 ค่ะ
นักเรียนคะ ตอนนี้เรามาเรียนหลักหมื่นกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้ในแท่นหลักเลขเรามีจำนวนอยู่ 4,362 คุณครูต้องการบวกเพิ่มอีก 8,000 น้องแพรออกมาช่วยคุณครูเติมลูกคิดเข้าไปในแท่นหลักเลขทีค่ะ ถ้าใส่ไม่หมดเราจะต้องทำแบบนี้นะคะ ตอนนี้ในหลักพันมีลูกคิดทั้งหมด 10 ลูก ซึ่งลูกคิด 10 ลูกในหลักพันก็จะมีค่าเท่ากับ 10,000 นะคะ หรือ 10 พันมีค่าเท่ากับ 10,000 ค่ะ 10,000 ก็จะแทนด้วยลูกคิด 1 ลูกในหลักหมื่น เดี๋ยวคุณครูจะแทนลูกคิด 10 ลูกในหลักพันนี้ ด้วยลูกคิด 1 ลูกในหลักหมื่น แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะสามารถนำลูกคิด 2,000 ที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปในหลักพันได้เลยค่ะ ดีมากค่ะ นั่งที่ได้เลย ตอนนี้เราก็จะได้จำนวนเท่ากับ 12,362 นะคะ ซึ่งจะเขียนเป็นตัวเลขได้ตามนี้ค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วก็ให้นักเรียนเป็นผู้ออกมาสร้างจำนวนในแท่นหลักเลข พร้อมทั้งอ่านและเขียนจำนวนที่นักเรียนเป็นผู้สร้างด้วยค่ะ
ตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนออกมาสร้างจำนวนหลักหมื่นบนแท่นหลักเลขนี้นะคะ แล้วครูก็จะให้นักเรียนอ่านแล้วก็เขียนจำนวนที่นักเรียนสร้างขึ้นด้วย น้องมีนค่ะออกมาทำเลยค่ะ ดีมากค่ะ นักเรียนคะช่วยกันบอกครูสิคะว่าจำนวนนี้เท่ากับเท่าไหร่ ดีมากค่ะทีนี้จำนวนนี้เราจะเขียนเป็นตัวเลขได้ว่ายังไงคะน้องมีนเขียนบนกระดานเลยค่ะ ดีมากค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงสอนนักเรียนกระจายจำนวนดังนี้ค่ะ
ตอนนี้คุณครูมีจำนวนอยู่ในแท่นหลักเลขนี้อยู่นะคะใครจะช่วยคุณครูอ่านจำนวนนี้ได้บ้างคะน้องฝ้ายค่ะ
55,555ค่ะ
ถูกต้องค่ะเก่งมาก และทีนี้ใครจะช่วยคุณครูได้บ้างคะว่าตัวเลข5ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
5ครับ
เท่ากับ5ถูกต้องค่ะ แล้วตัวถัดไปล่ะคะ เลข5ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่น้องแพรวค่ะ
50ค่ะ
50ถูกต้องค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าจำนวน5ในแต่ละตัวนี้จะมีค่าที่ไม่เท่ากันเพราะว่ามีค่าประจำหลักที่ต่างกันค่ะซึ่งค่าของจำนวนเลขนี้นะคะคุณครูจะนำมาเขียนจำนวนแบบการกระจายค่าประจำหลักการบวกได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งก็คือ 55,555 นะคะเท่ากับ 50,000 บวก 5,000 บวก 500 บวก 50 บวก 5 ทีนี้หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องของการคูณกันไปแล้วนะคะเราลองมาเขียนจำนวนแบบการกระจายค่าประจำหลักการคูณกันดูค่ะเริ่มจากจำนวน 5 นี้ก่อนนะคะ 5 คือเลข 5 ในหลักหน่วยหรือเราสามารถเขียนแทนได้เป็น 5 คูณด้วย 1 แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ 50 ก็คือ 5 ในหลัก 10 หรือเราสามารถเขียนแทนได้เป็น 5 คูณด้วย 1 10 หรือ 10 แบบนี้ค่ะ และจากค่าของจำนวนเลขนี้นะคะเราจะสามารถนำมาเขียนเป็นจำนวนแบบการกระจายค่าประจำหลักการคูณได้แบบนี้ค่ะ นั่นก็คือ 55,555 เท่ากับ 5 คูณ 10,000 บวก 5 คูณ 1,000 บวก 5 คูณ 100 บวก 5 คูณ 10 บวก 5 คูณ 1 แบบนี้ค่ะ
การให้นักเรียนหัดกระจายจำนวนเลขลักษณะนี้ จะทำให้นักเรียนเข้าใจเรื่องตัวเลขและค่าประจำหลักเลขได้ดีขึ้นค่ะ และเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว จึงยกตัวอย่างจำนวนเลขที่นักเรียนมักสับสน เช่นจำนวนที่มีเลขศูนย์อยู่ หรือจำนวนที่มีตัวเลขซ้ำเพื่อให้นักเรียนได้กระจายจำนวนตามค่าประจำหลักค่ะ
ตอนนี้คุณครูมีจำนวนในแท่นหลักเลขอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันดูค่ะว่าเป็นจำนวนเท่ากับเท่าไหร่ ดูในหลักแรกกันก่อนนะคะหลักหมื่นมีลูกคิดอยู่2ลูก ลูกคิด2ลูกนี้แทนค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ดีมากค่ะ 20,000 หรือตัวเลข2ในหลักหมื่นนั่นเองนะคะต่อไปมาดูในหลักพันกันค่ะหลักพันมีลูกคิดไหมคะ ไม่มีนะคะนั่นก็คือจำนวน0หรือตัวเลข0ในหลักพันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาดูในหลักร้อยกันค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้จำนวนตามในหลักเลขแล้วนะคะเราลองมาดูกันค่ะว่าจะอ่านได้ว่าอย่างไรนักเรียนจำไว้นะคะว่าในหลักใดถ้าไม่มีจำนวนอย่างเช่นในหลักพันของจำนวนนี้เราก็ไม่ต้องอ่านค่ะให้อ่านข้ามไปที่หลักถัดไปได้เลยเราลองมาอ่านจากในหลักเลขกันดูก่อนนะคะนักเรียนอ่านตามครูด้วยนะคะ ในจำนวนนี้เราอ่านได้ว่า 20,408 ค่ะ
2408
ดีมากค่ะทีนี้นักเรียนลองบอกครูนะคะว่าจำนวนในแต่ละหลักนั้นมีค่าเท่าไหร่ในหลักนี้มีค่าเท่าไหร่คะ
8ค่ะ
ดีมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะใครตอบครูได้บ้างคะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ และจากค่าของตัวเลขนี้นะคะคุณครูจะนำมาเขียนจำนวนแบบการกระจายค่าประจำหลักการบวกซึ่งจะได้แบบนี้ค่ะ นั่นก็คือ 24,008 นะคะ เท่ากับ 20,000 บวก 0 บวก 400 บวก 0 บวกด้วย 8 แบบนี้ค่ะ และเมื่อเราได้เรียนเรื่องของการคูณกันมาแล้วนะคะ เราลองมาเขียนจำนวนแบบการกระจายค่าประจำหลักการคูณกันดูบ้างค่ะ เริ่มจากจำนวน 8 นี้ก่อนนะคะ 8 นี้ก็คือ 8 ในหลักหน่วย หรือเราสามารถเขียนได้เป็น 8 คูณด้วย 1 แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเลข 0 นั่นก็คือเลข 0 ในหลัก 10 ค่ะ หรือสามารถเขียนได้เป็น 0 คูณด้วย 1 10 หรือคูณด้วย 10 แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ และจากค่าของจำนวนเลขนี้นะคะ เราก็สามารถนำมาเขียนจำนวนแบบการกระจายค่าประจำหลักการคูณได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ 24,008 นะคะ เท่ากับ 2 คูณ 10,000 บวกด้วย 0 คูณ 1,000 บวก 4 คูณ 100 บวก 0 คูณ 10 บวกด้วย 8 คูณ 1 แบบนี้ค่ะ
คุณครูยังสามารถยกตัวอย่างจำนวนเลขได้ตามนี้ค่ะ การสอนเรื่องหลักเลขและค่าประจำหลักต้องเน้นให้นักเรียนเข้าใจถึงค่าของหลักที่แตกต่างกัน ว่าตัวเลขตัวเดียวกันเมื่อมาประจำอยู่ในหลักที่ต่างกัน ก็จะทำให้ค่าของตัวเลขนั้นเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นตัวเลข 5 เมื่ออยู่ในหลักร้อยจะมีค่าเท่ากับ 500 และเมื่ออยู่ในหลัก 10 ก็จะมีค่าเท่ากับ 50 เป็นต้นค่ะ และสำหรับการสอนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนเลขมีวิธีการสอนดังนี้ค่ะ การสอนการเรียงลำดับจำนวนเลขมีหลักการคือ สอนให้นักเรียนสังเกตความแตกต่างของจำนวนจากหลักที่มีค่าประจำหลักมากที่สุดก่อน แล้วจึงไล่ลำดับมาสังเกตหลักที่มีค่าประจำหลักรองลงมา ซึ่งมีกระบวนการสอนดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะ ตอนนี้คุณครูมีจำนวนเลขทั้งหมด 5 จำนวนนะคะ คุณครูต้องการทราบว่าเราจะเรียงจำนวนจากจำนวนที่มีค่ามากที่สุด ไปจนถึงจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดได้อย่างไร นะคะ สิ่งแรกที่คุณครูต้องทำก่อน นั่นก็คือคุณครูจะต้องนำจำนวนทั้งหมดมาเรียงให้หลักเลขตรงกันซะก่อน ใครจะออกมาช่วยครูบ้างคะนำจำนวนเลขทั้ง 5 มาเสียบบนกระเป๋าผนังให้ตรงกับหลักเลข ใครจะออกมาช่วยครูคะ ใครบ้างเอ่ย ออกมาเลยค่ะ เสียบข้อที่ 1 เลยนะคะ ดีมากค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ใครจะออกมาคะ มาเลยค่ะ ตอนนี้จำนวนของเราก็มีค่าประจำหลักที่ตรงกันแล้วนะคะ ตอนนี้ครูจะเริ่มเปรียบเทียบจำนวนต่างๆในหลัก โดยเริ่มจากหลักที่มีค่าที่มากที่สุดก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่หลักหมื่นเลยค่ะ ในหลักหมื่นมีค่าความแตกต่างมากน้อยต่างกันไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันต่อที่หลักพันเลยค่ะ ในหลักพันมีค่ามากน้อยต่างกันไหมคะ ถ้าไม่มีเราเลื่อนมาดูที่หลักร้อยกันต่อค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นความแตกต่างไหมคะ
มีสองจำนวนที่มีมากกว่าค่ะ
ถูกต้องค่ะ มี2จำนวนที่มีค่ามากกว่านะคะ ดังนั้นตอนนี้เราก็จะได้จำนวนที่มีค่ามากเป็นอันดับ1และอันดับ2เรียบร้อยแล้ว แต่เราจะทราบได้ยังไงคะว่าตัวไหนมีค่ามากกว่า เราก็ต้องมาเปรียบเทียบกันในหลัก10ของทั้ง2จำนวนนี้ค่ะ โดยที่ตอนนี้เราไม่ต้องสังเกตจำนวนอื่นแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องการทราบแค่ว่า2จำนวนนี้จำนวนไหนมีค่ามากกว่ากัน นักเรียนลองดูสิคะว่าตัวไหนมีค่ามากกว่า
จำนวนที่มีตัวเลข6ครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่า 6 มีค่ามากกว่า 5 เพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบแล้วว่าจำนวนไหนมีค่ามากกว่า เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปรียบเทียบในหลักถัดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในการเปรียบเทียบทั้ง2จำนวน เราก็จะทราบแล้วว่าจำนวนนี้เป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นนี่คือจำนวนที่1นะคะ และจำนวนนี้เป็นจำนวนที่มีค่าเป็นอันดับ2ค่ะ ต่อไปนะคะในอีก3จำนวนที่เหลือ ตอนแรกเราได้เปรียบเทียบกันจนถึงหลักร้อยแล้วยังคงมีค่าเท่ากันอยู่นะคะ เราก็จะมาดูกันในหลัก10กันต่อค่ะ ในหลัก10ทั้ง3จำนวนนี้มีความแตกต่างกันไหมคะ
จำนวนที่มีตัวเลข5มากกว่าครับ
ดีมากค่ะ เราก็จะเห็นได้นะคะว่าจำนวนนี้ก็จะเป็นจำนวนที่มีค่ามากเป็นอันดับที่3ค่ะ และในอีก2จำนวนที่เหลือนะคะ เราก็ต้องมาสังเกตกันในหลักหน่วยค่ะ2จำนวนนี้จำนวนไหนมีค่ามากกว่ากันคะ
จำนวนที่มีเลข
ดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนนี้นะคะก็คือจำนวนที่มีค่ามากเป็นอันดับที่4และจำนวนนี้ก็จะเป็นจำนวนที่มีค่ามากเป็นอันดับที่5ค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงสรุปหลักการเปรียบเทียบและการเรียงลำดับจำนวนพร้อมกับนักเรียนอีกครั้งค่ะ
ถ้าเราต้องการเรียงลำดับค่าของจำนวนเลข ว่าจำนวนไหนมีค่ามากหรือน้อยกว่ากัน เราจะต้องเริ่มทำอย่างไรเป็นอย่างแรกนะคะ
ต้องนำเลขมาเรียงให้หลักตรงกันก่อนค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราจะต้องสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบตรงไหนก่อนคะ
ที่หลักมีค่าประจำหลักมากที่สุดก่อนค่ะ
และถ้ามีจำนวนเท่ากันเราจะต้องทำยังไงคะ
ดูในหลักที่มีค่าประจำหลักรองถัดไปค่ะ
ดีมากค่ะ
คุณครูควรยกตัวอย่างการเรียงลำดับจำนวนเพื่อให้นักเรียนสังเกตอย่างน้อยอีกสัก4ตัวอย่างนะคะ และควรให้นักเรียนออกมาช่วยเรียงลำดับจำนวนด้วยค่ะ สิ่งสำคัญที่คุณครูจะต้องเน้นก็คือค่าของหลักเลขแต่ละหลักจะมีค่าต่างกัน 10 เท่าเสมอ เช่น หลัก 10 มีค่าเท่ากับ 10 เท่าของ 1 หน่วย และหลักพันมีค่าเท่ากับ 10 เท่าของ 100 เป็นต้น การสอนเรื่องหลักเลขและค่าประจำหลักเป็นเรื่องที่สำคัญและมีความจำเป็นเป็นอย่างมาก เพราะนักเรียนจำนวนมากที่บวกลบคูณหารบกพร่อง มีสาเหตุมาจากความไม่เข้าใจค่าที่แตกต่างของตัวเลขเมื่ออยู่ประจำหลักต่างๆ การเรียนการสอนที่ทำให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยความเข้าใจ จะทำให้นักเรียนมีความรู้สึกว่าคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด สวัสดีค่ะ